ฉันจะกลับมา ทุกครั้งที่เธอต้องการอยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอให้บอกมาจะไปหาเธอ ไม่มีวันที่จะทิ้งไป ไม่มีวันที่จะทิ้งไป อ้าว สวัสดีครับ มันคงไม่ง่ายหรอกชีวิตคนเกิดมาก็ต้องทนไป แต่มันคงไม่ยากเท่าไร แต่ใจเราจะสู้ปัญหา อย่าเบื่อหน่ายกับชีวิต กลั้นใจอีกสักนิดจะทำอะไรอะไรก็ค่อยค่อยคิดสักวันมันก็คงได้มา จูงไปชีวิตเราเราไปเองตามไปชีวิตเราเราทำเองทำไปสักวันมันคงดีดังใจ เวลาที่ใจอับจนหนทางที่พักเริ่มแรงสักนิด มันคงไม่มีหรอกพรหมลิขิตแต่เราเป็นคนลิขิตเอง อย่าเบื่อหน่ายกับชีวิต กลั้นใจสักนิดจะทำอะไรอะไรก็ค่อยค่อยคิดสักวันมันก็คงได้มาชีวิตเราเราจูงเองจูงไปชีวิตเราเราไปเองตามใจชีวิตเราเราทำเองทำไปสักวันมันคงดี ดังใจ ก็รู้ว่าเธอมาลายกว่าทุกรายที่เคยเจอ ใครติดใจตัวเธอก็ต้องลงเมามัวแต่ฉันไม่สนอยู่แล้วเมื่อฉันเชิงฉันก็พอตัวอยากจะลองตีซีคนน่ากลัวว่าจะเหนือแค่ไหน
อยากขอท้าชนกับเธอให้รู้ไม่เลยสักทีว่าใครแน่จริงกันนี้เธอกับฉัน ก็รู้ว่าเล่นกับไฟก็รู้ว่าใจกดดันไม่ยอมคงไม่รู้กัน ใครจะเจ๋ง
อ่ะข้างนี้ข้างนี้
สุดท้ายต้องแพ้อยู่แล้วอยากให้เธอรีบยอมดีกว่า มัวแต่ทำช้าอาจจะสายเกินไปจะรักฉันก่อนรีบรักก่อนที่ใครเข้ามาอย่างไปแอบมองตาเธอรู้เลยข้างในว่ามีใจกับฉันอยากขอท้าชนกับเธอให้รู้ไว้เลยสักทีว่าใครแน่จริงก็ดีเธอกับฉัน ก็รู้ว่าเล่นกับไฟก็รู้ว่าใจก็ดันไม่ลองก็ไม่รู้กันใครจะเจ๋ง กว่าใคร
คอนเสิร์ตซูเปอร์ทีน
เอ้าเหรอ
นี่เต๋า
อ๋อเต๋าครับ
สวัสดีครับชาวซูเปอร์ทีนไฟแรงสูงทุกคนผมต้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ซุปเปอร์ทีนไม่ใช่ปีหนึ่งปีหนึ่ง
อ้าว
ออยออย
อ๋อลืม
สวัสดีครับน้องต้น
ว่าไงล่ะพี่เต้ย พี่เต้ย
ไอตัวเล็ก นี่ เต๋ามีความลับของออยอย่างหนึ่งจะบอกฮะออยเนี่ยเขามีแฟนแล้วรู้ไหม
โธ่ไม่น่าบอกเลยอ่ะ
อ้าวก็ไหนที่ชื่อน้ำฝนน้ำฝนอะไรไม่ใช่เหรอ
โธ่เอาความลับมาบอกนี่ก็มีแฟนแล้วเหมือนกัน ชื่ออะไรบอกหน่อย
อ้าวผีก็มีหัวใจเหมือนกันนะตัวเล็ก
อ๋อ <laughs> เอะรู้สึกว่า มันต้องทำอะไรนะ
ต้องทำอะไร บอกหน่อยสิเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกว่า ต้นจะต้องไปหาน้ำฝนแล้วล่ะ ไปแล้วนะครับ
โอ้โห ต้นเขาก็ทิ้งให้เต้ยอยู่คนเดียวจนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้แห่งความรักของเราสองคนนะครับ คราวนี้นะครับเรา มาว่าเรื่องของเราดีกว่า เมื่อกี้ก็เป็น ไม่ได้หรอกนานๆออกงานทีก็ต้องหลอกกันหน่อยใช่ไหม เมื่อกี้เราก็ว่าเรื่องของปีหนึ่งไปแล้วตอนนี้เรามาว่าเรื่องของ Superteen ดีกว่านะครับ เต๋ารู้ว่า ทุกคนเนี่ยมีไฟแรงสูงกันทุกคนเลยสามารถทำให้เต๋าเนี่ยละลายได้เลยนะครับ
เคยแพ้ไม่เป็น ไม่เจ็บ ไม่สนใจ จะมาแรงยิ่งแรงไป หมด สิ้นปัญหา เธอเป็นแค่คนเดียว ที่ไม่เหมือนพบมา สร้างปัญหา หลอกทำได้ฉันทำกันง่ายได้ ใจ ที่เคยเป็นเหล็ก ไม่เคยแพ้สักครั้ง กลับต้องยอมถูกเธอนั้นล้อมละลายกับมือ
ข้างบนด้วยนะครับ
คนแพ้ให้เป็น เราหมด ความสัมพันธ์ ตัวเธอไม่ต้องการเจ็บ สักเพียงไหน ยอมเธอแค่คนหนึ่ง แค่หนึ่งครั้งฝังใจ เจ็บคราวนี้ให้ เธอรู้ไว้เป็นใครไม่ยอม ใจ ที่เคยเป็
นเหล็ก ไม่เคยแพ้สักครั้ง กลับต้องยอม เธอนั้นล้อมละลายกับมือ เธอเหมือนเป็นไฟ มากัดกร่อน มาเผาใจ เหล็กที่แข็ง แข็งเท่าไร ยังไม่ไฟ
อ้าวไหนขอเสียงดังๆให้ฟังหน่อยแล้ว
ใจ ที่เคยเป็นเหล็ก ไม่เคยแพ้สักครั้ง กลับต้องยอมถูก เธอนั้นล้อมละลายกับมือ เธอเหมือนเป็นไฟ มากัดกร่อน มาเผาใจ เหล็กที่แข็ง แข็งเท่าไร ยังไม่ไฟ ได้แต่หวัง ไว้สักวัน เหล็กที่เธอ ล้อมมัน อาจสักวัน แกร่งขึ้นมาดีเหมือนเดิม เธอ เหมือนเป็นไฟ มากัดกร่อน มาเผาใจ เหล็กที่แข็ง เหล็กที่แข็งเท่าไร ยังไม่ไฟ ได้แต่หวัง ไว้สักวันเหล็กที่เธอ ล้อมมาไว้สักวันสักวัน แกร่งขึ้นมาดีเหมือนเดิม
เราไปกันดีกว่าเต๋า